เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม eFootball กับผม Big Brother กันอีกเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูเรื่องกันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวครั้งอะไรนะ คลิปที่แล้ว รีวิวไป2ตัวนี้แล้วเอ้ย3ตัวนี้แล้วดีกว่า เดี๋ยวมาเปลี่ยนแผนกันมาดีกว่า แผนก็คือ เอ้ยเล่นไปเดี๋ยวก่อนนะ จะเปลี่ยนแผนนี้ไหมนะ เปลี่ยนแผนหน่อยดีกว่าไป เปลี่ยนการเล่น เปลี่ยนสไตล์การเล่นหน่อย เดี๋ยวเราเอาเป็น Quick Counter บ้างดีกว่า ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง มันจะแบบว่าสวนกลับเร็วไหม มันต้องสวนกลับเร็วแหละ แต่แค่ว่าการวิ่งอะสเต็ปการวิ่งเงี้ย นักเตะมันจะเป็นทางไหน โอเค Quick Counter แบบสามประสานแดนหน้าโหม่งหลังเดียวเลยอะ ก็อยากรู้นะว่าด็อกบาร์มันจะวิ่งเติมขึ้นหน้าไหม เพราะว่าเล่น แผนปกติเงี้ย แผนสไตล์ต่อบอลอะ ตอนสวนกลับมันก็จะค่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้เราเคาะไปเรื่อย แต่ดูตอนนี้สิว่า Fox in the Box มันจะทำงานหรือเปล่า เดี๋ยวลองเลยต้องลองแล้วเอามาเลยเจอพอดีเป๊ะ ไม่ต้องเสียเวลาทั้งสิ้น ลุยโลดลุยโลด เปลี่ยนเป็น Quick Counter กดเลยไม่เสียเวลา กดเลย ไม่ต้องดูด้วยดูหน่อยดีกว่า โอเค กดเลย ดูแผนเขาเฉยว่าเล่นแผนอะไร ได้รับมือถูก เล่นออกข้างนะออกซ้ายออกขวา เดี๋ยวก็ต้องกลับมากลางอยู่ดี คงจะไม่เปิดมงหรอกมั้งโรนัลโด ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เปิดมงอะ มาเลยจ้า เอาละ Ladies and gentlemen welcome to eFootball League คนไทย พูดอังกฤษได้นิดหน่อย ไป ลุยเลย จังหวะนี้เขาเปิดก่อนนะครับผมโอ้ย วิกเตอร์โอซิเมนร่างไหนอ่ะ ไม่เขียนเป็นโรนัลโด เปลี่ยนเป็นวิกเตอร์ตอนไหนวะ น่าเปลี่ยนตอนช่วงเรากลับไปเนี่ยแหละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อ๋อ ล้ำหน้า โอเค โดนบุกมา โดนแทงช่องมา โอ้โห อย่างสวยแทง แทงดีมากโคพาเมอร์ สุดๆเลยวะ ของจริงไหม กุนเด้ อาริสันเบเกอร์ เปิดไปเลย ซาจินโย ระวัง สวยงามได้อยู่ ไปแล้ว ซาจินโย มา กุนโดกันได้อยู่ ได้อยู่ ซาจินโย เปิดบอลโค้งๆ อ๋อ อ้าว มันริมเส้นเกินไปหน่อย มันชิดเส้นหลังประตูได้ มากองเต้ กุนเด้ ไป คุณย่า คุณย่า คุณย่าได้อยู่ คุณย่า โอ้ไม่ทันแล้ว คุณย่า สวัสดีเขาสวนมาแม็กโทมินี ของเต้วิ่งบีอยู่สวยงามไม่ส่งสักทีไปกุนเด้ ส่งต่อด็อกบา กุนเด้ต่อด็อกบาอีกทีนึงด็อกบาช้าไปแล้ว ได้อยู่โอเคสวยงาม เอ้า ทำไมมันยึกท่าช้าจัง motion ช้าสุดๆระวังโอ้โห โดนไหมเนี่ยสวยกันได้อยู่ โดนไหมเนี่ยโอ้โห จะตายไหมเนี่ยโอ้ย สุดๆเลยวะสุดยอดทีม จังหวะนี้เทนเอ็กซานเดอร์อาร์โนเปิดเตะมุมมานะครับผมดูสิ จะเปิดยังไง เฮ้ยลูกสูตร จะยิงเลยเหรอ โอ้ย อันตรายเหลือเกินนะ อันตรายสุดเลย เคยโดนอยู่ครั้งหนึ่งหูย แม่งยิงแรงเหลือเกิน โคตรแรง บาสโตนี่ อย่าทำอย่างนั้นโอ้ยเสียวเสียวแวบ สวยงามไป เล่นฝืนกันไปหน่อย ฝืนเลยแหละ ระวัง ระวังกุนเด้สวยงามไปละมาชุดคุณย่า ว้ายไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย กุนเด้ระวัง ลองเปิดแล้วนะโอ้ย วิกเตอร์โอซิเมนหม่งได้นะครับอย่าทำเป็นเล่นตัวนี้หม่งได้นะครับผม หม่งดีด้วย ใช้ได้เลยอะ ระวังอุ้ย เคลียร์ เคลียร์ไปเลยเคลียร์ไปเลย เอ้าได้อยู่สวยงาม ด็อกมาเล่นสองคนเนี่ยนะมั้ง โอ้โห my gosh ระวังสวยงามได้อยู่ เปิดไป เอ้ยผิดตัวแล้วจะส่งให้ตัวล่างเห็นตัวล่างวิ่งอยู่ แม่งเอ้ย สวยงามกุนเด้โอ้ย มา กุนเด้อยู่นี่ อันนั้นมันกุนโดกัน ชักจะเริ่มมั่วแล้ว ระวังเพื่อนระวังไม่หันแล้วโอ้โห โอเคลำหน้า อุ้ยจะหายแวบไอ้พวกนี้นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้าพลาดไปเนี่ย ระวังนะเพื่อนโดนแล้วลุงเนี่ยเรียบร้อย <laughs> เล่นพลาดเองอันนี้ พลาดแบบจังนับจังนับเลยอะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ คราวนี้จริงจังแหละมา ลืมไปว่าเราเล่นแผน quick counter นี่หว่า ไป ไปลุยโลดไปเลย ไปเลย ล็อกบาร์มา ล็อกบาร์ได้อยู่ ส่งที่ล็อกบาร์ต่อ ล็อกบาร์ ล็อกบาร์ทีนึงล็อกบาร์โอ้ยล็อกบาร์ช้า โอ้ยแหลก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 อะไรแหลกอะไรอย่าแหลกสิอย่าแหลกสิเพื่อน ไป ดาวิน มาทิวคุณย่าคุณย่าคุณย่าบางบอลสวยงามด็อกบาร์มาแล้วโอ้ยไม่ได้ โอ้ เอาใหม่เลย รีตั้งสติใหม่เลย เดี๋ยว เปลี่ยนเอานี่ดีกว่า SS ดีกว่าน่าจะคุมมือสุดละ ให้มันลงมารับบอลมันดีกว่า ไป กุนโดกัน ฟิปคอสติก ส่งต่อให้ดาวินดาวินทำไง ดาวินลอยอีกแล้ว ดาวินเมื่อล้ำหน้าไปแล้วช่างมันไม่เป็นไร โอ้ใช้คอสตาซะด้วยนะน่ะ ใช้คอสตาน้อง น้องได้อยู่ดาวินสวย อ่ะอ่ะฮะ เหรอ อ๋อโอเค ไปซะเยอะเลยดาวิน ตัวหนึ่งเลยโอ้โหล้ำอะ ล้ำเยอะจัด <coughs> ฮู้ฮู้แพ้ไหมเนาะแบบนี้ ไม่แพ้หรอกอย่าคิดไปงั้นสิ สวยงาม เดินล่างมาละ เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วไปละกุนดูกัน โอ้ย เอาได้อยู่โอเค คอสติกมาเปิดมาด็อกบาร์โอ้โห ตั้งเตะซะด้วยนะ คอสติกมาทอดฟาสปะวะไม่ดูด้วย ไม่เปิดไม่ค่อยดีเลยมงออกไปเคลียร์เคลียร์ ล็อกบาร์สวยงาม ดาวินโอ้โหจะพลิกซะหน่อย พลิกไม่ได้จังหวะนรกสุดๆ เอามาเอามา ระวังแทงนะสวยงาม ไปกุนโดกันตะบันได้ แทงมาแล้วดาวิน หลุดมาจังหวะนี้ โห เราไปหันหลังเล่นบอลนะ โอเค โอเคได้อยู่ มาที่อุด กึกกึกกักกัก เป็นจังไหนนอเราเนี่ย ไม่เป็นไรเอาใหม่ ได้ลูกเตะมุมมาโอเคสวย ดีได้ลูกเตะมุมมา จังหวะนี้มองแล้วเปิดโอ้โหเปิดไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ดีเลย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ กุนโดกันได้อยู่นะโอ้โหโอเคได้อยู่โอเคโอเค ถึงได้อยู่ <coughs> ไม่น่าเล่นพลาดเลยเรา ไม่ต้องมาตามด้วย รู้สึกว่าไม่เข้ามือเท่าไหร่ เล่นแผน quick counter เนี่ย ไม่ค่อยจะเข้ามือเลยเปิดบอลมาได้อยู่ ด็อกบาโห ไอ้ได้อยู่ได้อยู่นี่คงไม่ได้แล้วล่ะ ระวังได้อยู่ ดาวินมาแล้วโอ้โหมงออกไปบาสโตนี่ สวยงาม อายา อายาระวังนะ อุ้ยฟาวเขาด้วย รูเบนเดียส เอาละ ได้เวลา เปลี่ยนแล้วล่ะ ดัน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 มาละ เอ็มบัปเป้ มา เปลี่ยนแล้วล่ะโอเค เดี๋ยวกันนะ ให้ลงมาเลยไป อู้เอาการจ่ายบอลมาช่วยหน่อยนิดนึงก็ยังดีถือว่ามันจ่ายแม่นขึ้นอ่ะมา เกมส่วนต้องการจ่ายบอลแม่น แต่ว่าเกมรับไม่รู้ระวังสวยงามไปก่อนแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้วโอ้โหดาวิน ถ้าแทงหลุดก็คือหลุดอ่ะถ้าไม่หลุดก็ไม่หลุดนะ ไม่มีอะไรยากเลย ได้อยู่สวยงามดาวิน โอ้ได้อยู่ สวยงาม แทงต่ออุ้ยโหรอดักไปแล้ว จังหวะนี้ทำไงดีทำไงดีหนาทำไงดีหนาตามไปเลยเพื่อน ตามไปเลย โอ้รีบเปิดมาก ไปแทง คืน อุ้ย ระวัง โอ้ฮะ ไม่ยังจะมาได้เนาะเออออกไป เฮ้ยโอ้ยเสียวแวบ แพ้แน่ในแบบเนี้ย เสียวแวบเลยอ่ะ ของจริงว่ะไปกันแล้วโอ้ยว้ายตายแล้ว ดูเบนดีอาร์ต ไม่มีวันทอดพาร์ทเลย ว้ายเล่นไม่ดี ไป อือเซอร์จินโยมา ดาวินมา มาก่อนดาวิน เซอร์จินโยมาอีกทีนึงเฮ้ยโอ้โห แพ้เหรอเนี่ยแบบเนี้ยโอ้โห ไปเล่นพลาด เล่นพลาดจังหวะนั้นแพ้เลยไม่น่าเลยไม่น่าเลย โอ้โห เฮ้ยได้อยู่ ใส่เลยแล้วกันโอ้ยตายจริงดาวิน โอ้โหเรียบร้อยแมตช์แรกผ่านไปแล้วโอ้โหแพ้เลย 1-0 <laughs> เล่นพลาดแบบเล่นพลาดจ๋าๆเลยเนี่ย ไม่เป็นไรเอาใหม่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ อีกสักเกมหนึ่ง เดี๋ยวเอาขึ้นให้ได้มาเดี๋ยวเอาขึ้นให้ได้ D4 เนี่ย กูตกมา D5 ได้ไงเนี่ยฮะ มันรีแรงมันถึง D5 เลยมาขึ้นมาให้ได้ เดี๋ยวต้องขึ้นให้ได้แน่นอน ไม่สนใจละกดเลย เอ้ย ลืม ลืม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  ลืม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  ลืมเปลี่ยนสไตล์มา ก็พาอยู่ทำไมด็อกบาร์มันพลังกากากไปไปไป จังหวะนี้แหละ เล่นเอาเข้ามือดีกว่า รอเลยรอเลยแมตช์ที่แล้วนี่ผิดพลาดทางเทคนิคติดเล่นมาหน่อย ส่งแบบทุเรศทุลังมาก ทุเรศจริงๆเลยอะ โอ้ติดเล่นจัด เดี๋ยวคราวนี้เอาจริงแหละ เพราะว่าจริงทุกเกมอะแต่แม่งติดเล่น ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย เร็วหน่อยเจอห้องหน่อยไม่ไหวแล้วโอเค อยากจะขึ้น D4 แล้ว เอาขึ้นให้ได้เลยคลิปเนี้ยมาเลย แพ้ชนะลงหมดไม่สนหรอก เอาความจริงเว้ยแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะ มา อู้ ไป อ่ะฮะฮะ เดี๋ยวนะ โหเอางี้เลยเหรอ โอเคก็ได้ โหวี ดาวิดวิญญาลงมาด้วย เต็มเต็มตาเลยเห็นเมื่อกี้นะ ไม่ได้ปรับแผนแบบว่า ให้ mark man นะ mark ตัวต่อตัวนะขี้เกียจ มันดูแบบขี้เกียจเล่นอะ อะไรมาเนี้ย เออไปลุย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  เอาขึ้นดิวิชั่น4ได้แล้ววันเนี้ยมาคลิปเนี้ย มาดาวิน ระวังเขาจ่ายขึ้นบนป่ะน่ะ เอ้ยระวังแทงนะเนี่ยช่องนี้เนี่ย ว่าแล้ว ห้าแน่ห้าแน่ ห้าแน่ห้าแน่เหมือนกันเลย <laughs> ระวังอุ้ย เท้าแม่งเร็วจัด สวยงามได้อยู่คอสติกไป ไป โอ้ยผิดตัวแล้วจะให้ซาจินโญ่ แต่มันวิ่งมาทำทางอย่างเงี้ย แต่ไม่ทันแล้ว ม้าก็คือม้าช่างมัน เอาใหม่เอาใหม่ คนนี้ตึงคนนี้ตึง ใส่ไล่เลยนะคนเนี้ย ออกไป แทงต่อ ติดติดอีก มา ดักคืน มา มา คืนหลังก่อน ด็อกบาร์วิ่งแล้ว โอ้ยไม่ถึง มาโอ้ยโอ้โห โอเคได้อยู่ ค่อยๆเล่นแล้วงั้นนะ คืนมาลาสโตนี่ เขาติดล้อแล้ว สวยงาม สวยงามมาแซจินเยอร์มา ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ จะที่ไหนกันล่ะ จะที่ไหนกันล่ะมงไปเอ้า แม่งเอ้ยไม่ถึง บอลไม่ออกด้วย มากองเต้สวยกุนเด้เลนล่างรอละ สวยเปลี่ยนแกนมาสวยงามมาก เปิดบอลโค้งๆด็อกบาร์โหไม่ถึงว่ะ ถึงแล้วแต่โดดไม่โดน กองเต้มา กุนเด้ได้อยู่ไหมไม่ได้นะ มงคืนไปเลยสวยตั้งหลักกันใหม่เลย อุ้ย โอเคได้อยู่ มาแล้วคอสอุ้ย แดงผิดช่องอ่ะเนี่ย ว่าแทงหลายๆออกข้างนะ ได้อยู่โอเคสวยงามเปิดมาเอ้าตายจริงกองเต้ ตึงเปีย ตึงตั้งแต่ดิวิชั่น5เนี่ยหรือว่าเขาเพิ่งตกกันมาหรือเปล่าวะ แต่มันก็ไม่น่าตึงขนาดนี้ไง เคลียร์ไปเลย เดี๋ยวแม่งเสีย ไม่อยากเล่นพลาดไปเร็ว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวก็โอ้ยไม่ดีเลย โอ้ โอ้ สวย สวยงามอุ้ย ระวัง ระวัง ระวังให้ดี <laughs> ระวังโอ้โห จบแล้วครึ่งแรก ไปแล้ว เรียบร้อยเลย อุ้ยตึงอยู่นะคนนี้หนักบอลเก่งมาก คนนี้ดักบอลเก่งสุดเลย ชอบชอบชอบดีดีดี อ่ะ เริ่มเลยดีกว่า แบบครึ่งหลัง ดิวิชั่น4กำลังมา ทำให้ได้ เอ้ยโอ้โหจ่ายบอลโคตรเสี่ยง ไปแล้ว เปิดด็อกบาร์สวย 1-0 ไปก่อนเลย แจ่มแจ่มแวบวับแวบวับเรียบร้อย 1-0 ดีๆด็อกบาร์ ของจริงวะ มหาเทพเดอะแบกแห่งการมง มงได้ทุกท่าเฮ้ยโอ้โหบาติตูต้ามาจากไหน เองไปเปลี่ยนตัวมาทำไม ไอตัวนี้ของจริง แม่งยิงจ่ายมาหมดมงด้วย ทำอะไรไม่ได้เลยมึงวะเนี่ย ต้องกันแต่ตรงนี้แล้ว ตัวนี้มันเกินภัยจริงวะ ออกไป ให้ดาวินรอเก็บเลย เก็บไม่ได้เลย แย่จัง ระวังแทงนะ บอกว่าระวังแทงนะคอสติก ได้อยู่โอเคดูเบน เอ้าเบนช้าจังวะ ไป โอ้ยไม่ดีโอ้ยเอาไงกันแน่เนี่ย เฮ้ยแหลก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  ระวังเฮ้ยเอ้ยเอ้ยแหลก แม่งแหลกจัดออกไปเลย เอ้าสวยงามมาละ มาละ ว้าย ดาวินแม่งช้าเกิน มันชอบรอบอลนะไม่เข้าใจ ได้อยู่ไม่ได้ละ ได้อยู่ไม่ได้ละ โอเค มาครับกองเต้แล้วกัน ได้อยู่โอเค โอ้โห พลาด เก่งรอแล้วเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเปิดผิดตัวป่ะเนี่ย เปิดผิดตัวแล้ว เฮ้ยโอ้โหเป็นเรื่องแล้วบาติสระวัง ตัวฮาเลยตอนเนี้ย ไม่ค่อยดีฮะแล้วแหลกอะไรวะเนี่ย กึกกักกักกักกึกกักกักบ้างแหละ ระวังกันไว้ดีเพื่อนสวยงามเอ้าได้เกมสวนนะครับอย่างเงี้ย อย่างงี้ได้เกมสวน เอ้า กูกด cancel ยิงไปแล้วเพื่อน cancel ยิงไปแล้ว ไม่นะ เฮ้ยระวังเขาระวัง เอาไปเคลียร์สวยล็อกบาร์มา โอ้ยได้อยู่ มาละดาวิน มันเคลียร์มาพอดี ประตูออกมาพอดีเลย โอ้ยแหลกเว้ย ออกไป โอเคได้อยู่ สวยเกมนี้ชนะ โอ้กึกกึกกักมันแหลกอะไรวะ มันแหลกจริง ไม่เป็นไรเอาใหม่ เฮ้ย1-0ก็ดี สวยงามสวยงาม ดิวิชั่น4ต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอเคขึ้นดิวิชั่น4เรียบร้อย สุดสคริปต์ไปเลย โอเคเรียบร้อยถึงตามแผนตามคาด สำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปชนะ1แพ้1และขึ้นดิวิชั่น4โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายตามเป้าและ ขอบคุณนะครับ